อิหร่าน น้องคิดว่าอยู่ดีๆสหรัฐเขาจะบุกอิหร่านไม่มีทางหรอก ถ้าเขาบุกก็บุกไปนานแล้ว เขาไม่กล้าเพราะอะไร เพราะเขาไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจว่าอิหร่านมีหรือเปล่า ถ้าเป็นหนังสามก๊กนะก็เหมือนกับน้องไปยืนหน้ากำแพงแล้วด่าเช้าด่าเย็นนะเอ้ยมาลบกันมาลบกันนะออกมาสักทีนึกออกว่าอารมณ์อย่างนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าอิหร่านก็บอกโอเคเรามีตะบะเราก็ตะบะเราไม่แตกแล้วกันนะอ่าอยู่ไปจะทำไงฮะน้องจะบุกเข้าไปในดินแดนยกพลขึ้นบกอิหร่านไหมฮะน้องกล้าไหมฮะ ถามว่าอาวุธอิหร่านเขากระจอกไหมน้องอะ
อืม
แล้วน้องคิดว่าอิสราเอลจะสู้ไหวไหมอิสราเอลวันนี้นะมันไม่เหมือนอิสราเอลเหมือนเมื่อก่อนนะอาวุธอเมริกาสมัยก่อนที่ให้อิสราเอลเนี่ยมันสุดยอดเลยนะเรียกว่าอาหรับเนี่ยคุณรวมมากี่ประเทศคุณก็สู้ผมไม่ได้หรอกแต่วันนี้มันไม่ใช่น้องถ้าใช่นะอิสราเอลคงไม่ต้องเสียเวลาไปรบกับฮามาสตั้งเยอะตั้งแยะหรอกจริงไหม วันนี้เนี่ยคนที่จะเป็นคนชักเป็นคนยุเป็นคนก่อ ก็ก็ต้องเป็นสหรัฐกับอิสราเอล
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
พี่หมูคะประเด็นเรื่องของอิหร่านเนี่ยเอ่อ เป็นสงครามของอิสราเอลก็จริงนะคะแต่พี่หมูนะเคยพูดถึงไอเดียเรื่องของ สงครามล้างหนี้นะคะที่อาจจะเป็นอีกอาวุธหนึ่งของสหรัฐนะคะด้วยความที่หนี้อย่างที่พี่หมูบอกเมื่อสักครู่นะคะมันสูงถึงระดับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ล้านล้านนะคะยิ่งดอลลาร์อ่อนยิ่งคนไม่เชื่อมั่นในอเมริกามันก็ยิ่งทำให้มีความเสี่ยงที่ต้นทุนทางการเงินจะสูงขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นขาดดุลสูงขึ้นหนี้ก็จะสูงขึ้นนะคะนี่คือส่วนหนึ่งของ
อืม อืม
ความวุ่นวายสงครามล้างหนี้หรือเปล่าคะพี่หมู
ผมว่ายากรอบนี้ อ่ะถ้าเราดูประวัติศาสตร์เอาสามสงครามชุดใหญ่ๆก็พอนะเอาแค่สามมันก็พอนะจริงๆมันมีเยอะ สงครามโลกครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่ง และนโปเลียน อ่าสงครามนโปเลียนนี่หนึ่งพันแปดร้อยต้นๆ จะไม่ได้พันแปดร้อยเท่าไหร่อ่ะนะครับ แล้วก็มาสงครามโลกครั้งที่สองเอ้ยครั้งที่หนึ่งก็ดีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบกว่า หนึ่งพันโลกครั้งที่สองหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบกว่ามันเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับ คู่ชกทางซ้าย คือแองโกลแซกซอน ตอนนั้นคืออังกฤษ แล้วมันก็ถูกพัฒนามารวมอเมริกาในครั้งสุดท้าย ถูกไหม แต่อังกฤษก็อาจจะมีคู่คู่คู่หูคู่หาอยู่คนอื่นนะเช่นบางทีก็มีฝรั่งเศสมาบางทีก็มีรัสเซียมาเป็นคู่หูบางครั้งก็อะไรก็ไม่รู้มันก็สลับไปสลับมานะแต่ต้องมีอังกฤษ อันนี้ถูกไหม เสร็จทุกครั้งอังกฤษจะชนะ อีกฝั่งจะแพ้เสมอ แล้วฝั่งที่แพ้เสมอคือฝั่งที่ขึ้นมาเป็นความเสี่ยง ที่จะท้าทายอำนาจสหรัฐอังกฤษ อ้าวจริงๆ ตอนนโปเลียนเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน อังกฤษก็เลยไปจับคนอื่นมาลุมมาลุมมาตุ้ม ผมไม่ได้บอกว่านโปเลียนถูกหรือผิด ผมไม่ได้ตัดสินอย่างนั้นนะ ผมแค่ให้คุณคิดตามผมเฉยๆว่าพอใครมาเป็น threat เขาปุ๊บเขาเขาก็จะมีเหตุผลในการมาลุมมาตุ้มอ่ะ แล้วก็ถล่มนโปเลียนจนเดี้ยงไปเลยอ่ะ ถูกไหม water ที่มันเป็นรูอ่ะเออนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นสงครามสุดท้ายของนโปเลียนไปอ่ะ นะ เสร็จแล้วพอสงครามครั้งที่หนึ่งฝั่งคนนั้นเป็น
ตาม Waterloo
threat คือใครรู้ป่ะ เยอรมัน ภายใต้พระเจ้าไกเซอร์วินเฮมที่สองซึ่งตลกมากนะครับ เพราะตอนใช้พระเจ้าไกเซอร์วินเฮม พระเจ้าซาร์นะครับ พระเจ้าจอร์จของอังกฤษอะไรพวกเนี้ย เชื่อไหมมันญาติกันหมดเลย ลูกหลานของพระนางเจ้าวิกตอเรีย พระราชินีวิกตอเรียอังกฤษเนี่ยเนี่ยเขาจะไปอยู่แต่งงานอะไรมั่วซั่วไปอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยเป็นโรคไง อันนี้เรื่องจริงนะ รู้ไหมครับว่า เมียเอ่อมันจำไม่ได้เขาชื่ออะไรอเล็กซานดราใช่ไหมเขาเปลี่ยนชื่อมานะเมื่อก่อนเขาชื่ออลิสเขาเป็นหนึ่งในสี่ของลูกสาวสี่พี่น้องที่เขาเรียก Four Greats Four Great ก็คือแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้ไม่เรื่องไม่ได้มั่วนะ คืออันนี้เขาเป็นลูกของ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 เอ่อคล้ายๆกษัตริย์เยอรมันแคว้นหนึ่งแคว้นเฮส H I H E S S นะนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นลูกหลานเป็นหลานของพระเจ้านางเจ้าวิกตอเรีย เป็นหลาน แต่ว่าเวลาลูกคุณรู้เนี่ยว่าพี่น้องแต่งกันเองเยอะๆเนี่ย สุดท้ายมันจะมีโรค รู้ไหมฮะว่าเขาเป็นพาหะนำโรคเลือดไหลไม่หยุด เรียกอะไรฮีโมอะไรอะแล้วเห็นไหมฮะว่ารัชทายาทของของพระเจ้าซาร์เนี่ย ชื่ออะไรอะเขาก็เป็นโรคนี้เห็นไหมก็เพราะว่าควีนน่ะก็คืออเล็กซานดราเนี่ยเขาก็คืออลิสก็คือหนึ่งในสี่ที่เป็นหลานของวิกตอเรียไง และเขาเป็นพาหะนำโรคนี้ เพราะนั้นลูกที่เกิดมาก็เลยเป็นโรคนี้ แล้วก็เลยอ่อนแอ แล้วสุดท้ายก็เลยแบบไปถูกอะไรนะ หมอไอ้ไอ้ไหนอะไรหมอคนหนึ่งชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ละเขามาหลอกอะแล้วสุดท้ายพระราชวงศ์ก็ล่มไงแต่ว่าพอกลับมาที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อน อังกฤษสู้กับใครสู้กับเยอรมัน พระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมถูกไหมครับ แล้วอังกฤษก็สู้กับออสเตรียฮังการีซึ่งตอนนั้นเป็นอาณาจักร แล้วอังกฤษก็สู้กับออตโตมัน ซึ่งตอนนั้นกำลังเป็นท้ายๆของออตโตมันแล้ว คือกำลังจะไม่ค่อยเก่งแล้ว คืออยู่มาหลายร้อยปีแล้ว จริง ๆ คนที่เก่งจริง ๆ ตอนนั้นนะคือเยอรมัน นะครับ แล้วก็รองมาคือออสเตรียฮังการี ซึ่งทั้งสองอาณาจักรก็ล่มสลายไป เพราะว่าหลังจากนั้นมาก็ไม่มีอาณาจักรออสเตรียฮังการีอีกต่อไป ส่วนเยอรมันเนี่ยก็แตก
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีระบบกษัตริย์อีกต่อไป อ่ะ อังกฤษก็ happy พอสงครามโลกครั้งที่สองมันเกิดจากอะไร อันนั้นตอนนั้นครั้งแรกมันเกิด ที่ผมเล่านี่เพราะอะไร เพราะทุกครั้งในสามครั้งเนี่ย มันเกิดจากอีกฝั่งหนึ่งก่อนกำลังเป็น threat ยิ่งใหญ่ แต่ว่าต้องการอำนาจ ก็คือนโปเลียน ก็คือพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมสองครั้งนะ ครั้งที่สามนะครับ คือใครฮะฮิตเลอร์ ถูกไหม ครั้งที่สามคือฮิตเลอร์เยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่นจักรพรรดิฮิโรฮิโตะสองคนนี้ก็จะเหมือนกันอย่าง คือเขาอยากจะยิ่งใหญ่ เห็นไหมครับว่าสามครั้งที่เหมือนกันเนี่ย จะบอกอังกฤษผิดทีเดียวก็ไม่ผมไม่ได้บอกใครผิดนะ ผมแค่บอกว่ามันเป็นอะไรเฉยๆ คือมันจะมีคนที่อยากยิ่งใหญ่ขึ้นมา มาท้าชนอ่ะ อังกฤษอย่างนี้แล้วกันอ่ะ อังกฤษก็ต้องปราบอ่ะ เรามาดูครั้งนี้ที่พี่บอกว่ายากเพราะอะไร ทุกครั้งมันจะมีคนที่ขึ้นมาแบบยิ่งใหญ่เอาง่ายๆ มาท้าชนเจ้าเดิมแล้วกันอ่ะคำถามคือตอนนี้ใครมาท้าชนเจ้าเดิม จีจีจีนก็ท้าชนหรือเปล่าดีกว่า ก็ไม่เชิง ถูกไหม เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะยิ่งใหญ่ เขาแค่บอกว่าเขาจะโตเฉยๆสักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโตเขาก็โตแค่นี้เองเขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ไม่ได้อยากจะไปยึดดินแดนใครเขาก็ไม่ได้อยากจะไปลุกรานใครเหมือนสมัยก่อนไงไม่เหมือนฮิตเลอร์ไม่เหมือนนโปเลียนไม่เหมือนพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมซึ่งอยากจะยึดดินแดนชาวบ้านเลย วิธีของจีนคืออะไรครับ ยึดแบบเหมือนไม่ได้ยึด ยึดแบบสง่างาม ไม่ใช่ยึดแบบสามสามเจ้านั้นคำถามคือถ้ามันเป็นอย่างนั้น คุณก็ไม่ได้เจอคู่ต่อสู้แบบที่เคยเป็นนะเห็นปะคุณก็จะหาเหตุไม่ได้ไงในการที่โอ๊ยเราต้องปราบฮิตเลอร์ เราต้องปราบนโปเลียน เราต้องปราบไกเซอร์วิลเฮมโอเคอย่างนี้ คนโอ้โอเค ถูกถูกถูกอังกฤษถูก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 แต่วันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับผมไม่ใช่อย่างนั้นสหรัฐก็เอาแล้วจะไปปราบจีนยังไงอะน้องอังกฤษเอาอะไรไปไปอ้างดี นี่ไงคิดอะไรไม่ออกแล้ว สุดท้ายแล้วต้องทำไงครับ จีนเป็น threat national security whatever you you say นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ใช่ไหม อันนี้ประการที่หนึ่งไม่เหมือนอะไรเห็นปะลักษณะการเกิดสงครามจะจะเกิดไม่เหมือนเดิม กลายเป็นว่าครั้งนี้ถ้าจะเกิดมันเกิดจากแองโกลแซกซอนหรืออังกฤษหรือสหรัฐแล้วแต่คุณจะเรียก เป็นคนริเริ่ม แต่สามครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่นะสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนมาท้าชิง
มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเห็นไหมมันไม่เหมือนกันแล้วเห็นปะคนที่เริ่มก่อนเสียเปรียบถูกไหม
ค่ะ
ประการที่สอง อ่ะถ้าเรากลับไปดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะอันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็คิดเองเนาะ ที่คนชอบพูดกันน่ะลอสชายลอสชายอ่ะลอสชายเกิดปีอะไรครับ ตระกูลเขา หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าใช่ไหมแล้วเขาร่ำรวยจากสงครามอะไรนโปเลียน ที่ที่มีอยู่ที่คนลูกชายคนที่สามเขาที่ไปอังกฤษอ่ะแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดตอนเนี้ย แล้วจนกระทั่งไปยึดรัฐบาลอังกฤษได้อ่ะ เพราะอะไรครับก็เพราะสงครามนโปเลียน เพราะอะไรครับเขาไปส่งคนเนี่ยไปสืบก่อนว่าอ๋อเนี่ยสงสัยนโปเลียนต้องแพ้แล้วแต่ตอนนั้นทุกคนคิดว่าอังกฤษจะแพ้ จำได้ไหมฮะแล้วบอลมันก็ตกไง แต่เขาก็เลยไปกวาดซื้อบอลของอังกฤษมาหมดเลย สุดท้ายพอมันขึ้นเขารวย แถมเขายังมีอำนาจเหนือรัฐบาลธนาคารกลางอังกฤษด้วยจนถึงทุกวันนี้นะ มันก็เลยเกิด City of London ไง จากสงครามนโปเลียนนะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันก็คือจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยมหาศาลของตระกูลลอสชัย แล้วก็ไล่มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่
น้องว่าบังเอิญ อ่ะแต่อย่างนี้วันนี้มันเหมือนเดิมไหมเห็นไหม ไม่เหมือน ลอสชัยร่ำรวยใช่ ในอดีตแต่ตอนนี้จีนอาจจะรวยกว่า <laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณเจอคู่ชกอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะ พี่หมู
มนุษย์เราเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ย ทุกคนเนี่ยที่แพ้ลอสชายอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ไม่มีตังค์ อย่างตอนฮิตเลอร์ขึ้นมามีตังค์ที่ไหนอ่ะก็ต้องไปกู้ ญี่ปุ่นก็ไม่มี ถูกไหม ตอน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เหมือนกันครับอังกฤษเยอรมันก็ไม่ได้มีตังค์เยอะแยะขนาดนั้น ทุกคนก็จะไปกู้ลอสชายลอสชาย อันนี้ถูกไหม ส่วนนโปเลียนไม่ใช่เพราะตอนนั้นพอดีลอสชายเพิ่งรวยหลังจากนั้น <laughs> เลยเลยไม่ไม่ไม่มี อันนี้ประเด็นคือ
ค่ะ
แล้ววันนี้จีนต้องไปกู้ลอสชายไหมนี่คือคำถาม เออ ไม่มีแล้วลืมไปได้เลย เพราะลอสชายอาจจะไม่กู้จีนเปล่ายังไม่รู้เลย หรืออาจจะไม่ต้องกู้ อ่ะไม่เหมือนอะไรเห็นปะ อำนาจเงิน ของลอสชายที่จะไปให้ปล่อยกู้เหมือนสมัยก่อนมันไม่มีแล้ว มันมันมันจะอยู่ในรูปแบบอะไรครับรูปแบบทุกวันนี้ ดอลลาร์ capital market สมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องของ ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะ Pearl Bank บี ไอ เอส แต่ตอนนี้พวกสามัญนั้นเนี่ยมัน มันมันมันยิ่งกว่าเสือกระดาษอีก พี่ว่ามันไม่ใช่เสือกระดาษด้วยหนักกว่าเสือกระดาษอีก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน อ่าถ้าถามพี่ว่าแล้วทำไมมันถึงจะไม่เกิดสงครามแบบที่เคยเป็น บริบทมันเปลี่ยนหมด ถ้าคุณพูดถึงสงครามโลก มันจะโลกยังไงน้องถามหน่อยเพราะอีกฝั่งหนึ่งจีนเขาไม่ได้อยากรบกับคุณเขาแค่ป้องกันตัวคุณมากกว่าเขาตัวเขามากกว่าไหมอ่ะ สิ่งเดียวที่เขาอาจจะรบคือไต้หวันเท่านั้นเอง แต่จีนเขาก็เตรียมพร้อมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหม แล้วเขาก็อยาก เซ็งลี้เซ็งลี้ไงทำการค้าการค้าเขาไม่ได้อยากจะรบ
ค่ะ
ถ้าเขาอยากรบนะ โคลัมบัสไม่ได้เกิดน้อง เพราะว่าอะไรเจิ้งเหอเขายึดก่อน
อืม
อ่ะพี่พูดถูกว่า อย่างน้อยเขาก็ไปยึดแอฟริกาก่อนแล้วกันอะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ยึดไงเขาแค่ไปเอาอะไรครับ ไปเอาม้าลาย ไปเอา ยีราฟมา มามาถวายฮ่องเต้ นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างผมไม่ได้บอกว่าจีนถูกจีนผิดเขาก็เป็นอย่างอื่นไม่ดีนะแต่เราเราพูดถึงบริบทสำคัญละกันโดยสรุปแล้วกันนะครับว่าสงครามโลกครั้งนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าใจที่ผมพูดนะหนึ่ง ความได้เปรียบของแองโกลแซกซอนมันไม่มีมันไม่มีเพราะหนึ่งคุณกลายคนเริ่มแล้วไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ผิดแล้วนะ สอง อำนาจที่คุณมีอ่ะไม่ว่าจะเรื่องอาวุธไม่ว่าเรื่องเงินมันไม่ได้เหนือเขาแล้วไง แถมคุณไม่ต้องไปพูดถึงอำนาจอย่างอื่นนะ อันที่สามคืออะไรรู้ไหมครับ อันนี้สำคัญมาก แต่ก่อนที่รบกันเนี่ยมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ จากอะไรครับจากทหารม้ากองแกงกองแกงนะมาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เริ่มมีปืนใหญ่มีรถถังบ้างกองแกงกองแกงเนาะพอสงครามโลกที่สองก็อ่าก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็มีนิวเคลียร์ เอาน้องสังฟังพี่ดีๆนะ เพราะครั้งนี้มีนิวเคลียร์ จบแล้ว อะไรก็ตามนะครับเวลาเรามาเจอกันเนี่ย มันคือ lose lose ใช่ไหม คุณจะรบคุณจะ lose lose ไหมอ่ะ คุณจะไม่ lose lose เมื่อไหร่ครับไม่แพ้แพ้ทั้งคู่เพราะอะไร เมื่ออีกฝั่งหนึ่งไม่มีไง ถ้าสมมติพี่จะรบกับน้องนะ จริงพี่ก็ไม่รบหรอก <laughs> แต่พี่จะรบกับน้องเนี้ยแล้วพี่รู้ว่าน้องกีตาร์ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างนี้พี่ก็ไม่กลัวหรอกว่ะ น้องสังเกตที่อเมริกาที่ชนะมาตลอดชนะอิรัก ซัดดัมเพราะอะไรเพราะเพราะตรวจแล้วมันไม่มีไม่มีเสร็จลุยเลยแต่มีข้ออ้างอื่นไง Mad Weapon อะไรก็ไม่รู้ Mad นี่มันเป็นมัน เอ็ม เอ ดี Mad นะไม่ใช่ Mad เอ็ม เอ เอส เอส นะ เสร็จแล้ว อ่ะซีเรียมีไหมไม่มี อะไรอีกอะ กัดดาฟีอ่ะลิเบียมีไหมไม่มี เห็นไหม น้องสังเกตไหม แต่พอเรามาดูพูดอิหร่านเอ้ยไม่แน่ พี่ไม่ได้พูดว่ามีแต่พี่พูดว่าไม่แน่ คุณแน่ใจไหมก็ไม่มี คุณไม่แน่ใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะสหรัฐไม่เคยเข้าไปตรวจได้อันนี้หนึ่ง อันที่สองเพราะอิหร่านถีบสหรัฐออกมาตั้งแต่หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สมัยอะไรอิหร่าน Revolution น่ะแล้วก็โค่นพระเจ้าซาร์ที่เป็นพวกสหรัฐออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วผมถามว่าแล้วสหรัฐจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขามีหรือเปล่า เกาหลีเหนือนะว่าเขามีไหม ไม่แน่ พอไม่แน่ปุ๊บ ไม่กล้าไม่กล้าลุยแล้วกลัวแล้ว
อืม ดังนั้นนี่คือเป็นเหตุผลที่
สังเกตไหม อ้าวกลับมาใหม่
ไม่น่าจะ ค่ะ
ใช่อ่ารัสเซียน้องว่ามีไหมโอ้โหไม่ต้องถาม น้องว่าจีนมีไหม มีไหมมี แล้วอย่างนี้น้องว่าเขากล้าไหม เราไม่ได้พูดถึงจีนกับรัสเซียหรอกน้องเอาแค่อิหร่านกับ กับเกาหลีเหนือก็พอ
ค่ะ
สหรัฐจะไม่กล้าบุกเลยทุกวันนี้ ผมไม่ได้บอกว่าสหรัฐเขามีอาวุธน้อยห่วยกว่านะไม่ใช่นะ แต่อาวุธดีกว่าแล้วยังไงอ่ะเพราะว่าวันนี้มันมาถึงจุดที่ อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะสมมุติผมมีแค่ห้าร้อยลูกก็พอแล้ว ผมต้องใช้กี่ลูกถล่มสหรัฐนะผมถามแค่นี้ น้องว่าต้องใช้กี่ลูก จริงๆอ่ะผมอยากจะพูดเรื่องนี้มากเลยวันก่อนเพิ่งดูหนังเรื่องหนึ่งในในรถเครื่องบิน Olympus it had fallen หนังคือเรื่องที่หนังเรื่องนี้ไหม เคยมันเป็นหนังฮอลลีวูดนะเมื่อหลายปีก่อนแล้วมันโคตรจะเข้ากันเลยน้อง ตอนนี้มันคือ Olympus is falling
<chuckles>
คือ Olympus คืออะไรครับในเรื่องนะในเรื่อง ในเรื่อง
ค่ะ
เอ่อ White House
ค่ะ พี่หมู
โดนยึดโดนยึด โดยใครรู้ไหมครับ โดยคนเกาหลี ประมาณห้าสี่ห้าสิบคน โอ้โหแล้วฆ่าคนไปเยอะมากในสหรัฐเพราะอะไรครับ เพราะเขาแค้นที่สหรัฐไปยุ่งเกี่ยวกับไปแยกประเทศเขา อันนี้ในหนังนะไปแยกประเทศให้เขาเป็นเหนือกับใต้ไง แล้วเวลาเขาไปยึดเสร็จ เขาขออะไรรู้ป่ะน้อง เอออันนี้มันมันสะท้อนมากเลยนะในนี่เรื่องหนังฮอลลีวูดนะไม่ใช่พี่สุวัฒน์คิดเองนะ เขาบอกว่าให้ทำสองอย่าง
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งให้ถอนทหารสหรัฐสองหมื่นกว่าคนตอนนั้นออกไปจากเกาหลี อันที่สอง ให้ถอนกองเรือ ที่เจ็ดซึ่งก็อยู่แถวนั้นฮะกองเรือที่เจ็ด ออกไปก็สองสองขอสองข้อนี้นะน้องว่าตลกว่า เขาจับตัวประกันเขาจับประธานาธิบดีไว้จับรองประธานาธิบดีไว้เพื่อแลกกับแค่นี้เองนะ เราฟังแค่นี้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ ไม่เป็นไรมึงแต่ตอนนั้นสหรัฐก็ไม่ยอมทำนะบอกว่าไม่ได้ถ้าเราถอนเนี่ยเดี๋ยวเกาหลีใต้จะโดนยึดจากเกาหลีเหนือ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้ละ แต่มันสะท้อนเราว่าอย่างหนึ่งว่า วิธีคิดของคนอเมริกันเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของเขาอะ อ่ะแต่วิธีคิดคนอื่นในหนังอะโอ้โหมันสะท้อนชัดมากเลยคนเกาหลีเขาเจ็บแค้นไงมึงมาเทศมาโทษนะมึงมาแยกประเทศกูอะ เหมือนเกาหลีเหมือนเวียดนามอะทุกวันนี้นะถ้าเวียดนามเหนือไม่ไม่ภาษาเขาเรียกอะไรนะไม่อึดนะ แล้วชนะเวียดนามใต้ได้นะน้องว่ามันจะมีประเทศเวียดนามรวมกันอย่างนี้ไหมอะ ไม่มี ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหมือนทุกวันนี้ สิ่งที่พี่กำลังจะพูดคืออย่างนี้
ค่ะ
วันนี้มันมีสามสี่ปัจจัยที่ผมมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดสงครามโลกที่สามง่ายๆใครจะพูดยังไงผมก็ไม่เชื่อเหมือนตอนนั้นน่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดสงครามโลกจากไอฮามาสอะไรผมไม่มีทางหรอกไอ้น้ำมันร้อยเหรียญมันไม่มีทางหรอกมันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะอะไรครับหนึ่ง วันนี้คนที่เริ่มสงครามมันไม่มันไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งแล้วมันคือคุณ คุณ สงครามอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะ สองวันนี้สงครามเนี่ย ทั้งคู่มันมีตังค์เนาะมันไม่ใช่ทั้งคู่มันไม่มีตังค์เหมือนสมัยก่อน อันที่สามนะครับ วันนี้เนี่ยสงครามมันคือสงครามมหาปลัย มันไม่ใช่สงครามที่แบบ แค่ แค่แบบเออฆ่ากันคนตายมันไม่ใช่แล้วน้องมันไม่ใช่สงครามยึดดินแดน มันคนละอย่างกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันคือ สู้ไปก็ตายทั้งคู่แล้วแล้วใครอยากจะไปเจอภาพเหมือนในคนหนังคนเหล็กตรงนี้หรอ เออเพราะฉะนั้นถ้าพี่ถามน้องถ้าน้องถามพี่ใครถามพี่นะ สหรัฐก็รู้ รัสเซียก็รู้ จีนก็รู้ ทุกคนก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าใครกดปุ่มนิวเคลียร์เนี่ยตายกันหมด มันไม่มีอะไรเหลือที่จะต้องมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วจะไปคุยกันทำไม
อืม
เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายมันเอาไว้ขู่กันเฉยๆแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ถูกไหมไม่มีก็จะเหมือนไอ้สามสี่ประเทศที่พี่บูเล่าอ่ะเจ๊งหมด
ค่ะ
อ่ะเห็นไหมเขากลับมาอิหร่านน้องคิดว่าอยู่ดีๆสหรัฐเขาจะบุกอิหร่านไม่มีทางหรอกถ้าเขาบุกก็บุกไปนานแล้ว เขาไม่กล้าเพราะอะไร เพราะเขาไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจว่าอิหร่านมีหรือเปล่า
รวมถึง รวมถึงอิสราเอลที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐก็ไม่น่าจะกล้าบุกอิหร่านด้วยเหรอคะ แม้ว่าล่าสุดจะ
น้องว่ากล้าไหมอ่ะ
ประกาศบอกอเมริกาแล้วว่าเตรียมพร้อมจะบุก
เขาอะคงยิงเป็นจุดๆอ่ะอย่างเงี้ยได้คือเขาไปเล่นก่อกวน ทำให้มันเกิดสงครามไง
ค่ะ
คือคือภาษาง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นหนังสามก๊กนะก็เหมือนกับน้องไปยืนหน้ากำแพงแล้วด่าเช้าด่าเย็นน่ะเอ้ยมาลบกันมาลบกันนะออกมาสักทีนึกออกว่าอารมณ์อย่างนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าอิหร่านก็บอกโอเค เรามีตะบะเราก็ตะบะเราไม่แตกแล้วกันนะ อ่าอยู่ไป จะทำไงอ่ะ น้องน้องจะทำไงน้องจะบุกเข้าไปในดินน้องจะบุกเข้าไปในดินแดนยกพลขึ้นบกเนาะขึ้นบกอิหร่านไหมอ่ะน้องกล้าไหมฮะ อิหร่านอิสราเอลกล้าไหมเอาจริงๆอิสราเอลจะเอาคนที่ไหนไปบุกผมถามหน่อย
ค่ะพี่หมู
แล้วถามว่าอาวุธอิหร่านเขากระจอกไหมน้องอ่ะทำง่ายๆอ่ะ ดูโดรนเขาสิ
อืม
แล้วน้องคิดว่าอิสราเอลจะสู้ไหวไหมอิสราเอลวันนี้นะมันไม่เหมือนอิสราเอลเหมือนเมื่อก่อนนะ อาวุธอเมริกาสมัยก่อนที่ให้อิสราเอลเนี่ยมันโอ้โหมันมามันสุดยอดเลยนะในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่านะ เรียกว่าอาหรับเนี่ยคุณรวมมากี่ประเทศคุณก็สู้ผมไม่ได้หรอกมันถึงสงครามเจ็ดวันกี่ครั้งกี่ครั้งอิสราเอลก็ชนะเห็นปะ เพราะอาวุธ แต่วันนี้มันไม่ใช่น้อง ถ้าใช่นะอิสราเอลคงไม่ต้องเสียเวลาไปรบกับฮามาสตั้งเยอะตั้งแยะหรอกจริงไหม สิ่งที่เขาทำได้คืออะไรครับทำลายบ้านเมืองแต่จริงๆแล้วว่าคุณทำลายฮามาสไปกี่เปอร์เซ็นต์น้องเคยรู้ไหมสมมติฮามาสมีตอนนี้ก็สูญเสียไปกี่กี่เปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าสมมติก็มีกองทัพร้อยหนึ่งแล้วกันอะ วันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ คุณรู้ป่ะ เราไม่รู้เลยเรารู้อย่างเดียวนะครับว่าอิสราเอลถล่ม บ้านเมืองของ ฉนวนกาซาไปกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ถูกไหม
ค่ะ
สิ่งที่เรารู้แค่นั้นเองนะซึ่งอันนั้นง่ายไหม ง่ายสิ
ค่ะ พี่หมูค่ะ
แต่ถ้าคุณคุณถามผมว่าคุณจะชนะฮามาสคุณชนะยังไง ตอนนี้คุณชนะฮามาสไหมนี่คือคำถาม ไม่นะคุณไม่ได้ชนะนะ อันนี้ถูกไหม ขนาดฮามาสคุณชนะไม่ได้เลยคุณชนะอิหร่านเนี่ยมันมันมันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ผมถึงบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เพราะคุณจะชนะคู่ต่อสู้ได้มีสามสี่เรื่องเองหนึ่ง กำลังคุณเยอะกว่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ประเด็น ต้องอาวุธดีกว่า ฮามาสคุณยังเอาเขาไม่อยู่ฮูตีคุณยังโดนเขามันตีกำกับเลย แล้วคุณจะไปสู้มันไหวไหมเนี่ย สอง เอ่อคุณมีพลังงาน มันต้องใช้ไง อิหร่านมีพลังงานไหมน้อง อ่า รัสเซียมีไหม อืมแล้วจีนนะไม่มีอยู่คนเดียว แต่ก็พยายามอยู่เห็นไหมดิ้นรนอยู่เห็นไหม แล้วอะไรครับที่ที่คุณคิดว่ามันจะแพ้อาวุธ อะไรไม่ใช่อาวุธผิด เสบียง อย่างไม่อย่างฮามาสตอนเนี้ยมัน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 ที่ที่มันอยู่แค่นั้นนะน้องไอ้ไอ้ใช่ไหม มันก็สู้ลำบากสิ แต่น้องลองเปลี่ยนใหม่สิ มันในอิหร่านมันใหญ่อะ แล้วน้องคิดว่าอาหรับมันจะมารุมอิหร่านมาถามแค่นี้ วันนี้อาหรับกับอิหร่านนะไม่ไม่เชิงเป็นศัตรูกันแล้วนะ เพราะศัตรูของศัตรูตอนนี้มันคือเพื่อนกันส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะตอนนี้ ดังนั้นเนี่ย อิรักจะมาบุกอิหร่านเหมือนสมัยก่อนนะไม่มีแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะไอ้ชื่ออะไรนะนายพลอะไรนะที่โดนฆ่าที่อิรักอะ นายพลของของอิหร่านที่ไปชักธงแดงอะน้องคิดดูดิมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ มันคุณคิดแค่นี้คุณก็รู้ว่าบริบทของ
อืม
ของโลกตะวันออกกลางเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย วันนี้เนี่ยคนที่จะเป็นคนชัก เป็นคนยุ เป็นคนก่อ ก็ก็ต้องเป็นสหรัฐกับอิสราเอล แต่ผมไม่เชื่อ ว่าสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยเหนือกว่าอิหร่าน แบบที่เขากล้าที่จะบุกเข้าไปจริงๆน้องคิดง่ายสุดเลยนะ ง่ายที่สุดเลยนะ ปานี่ก็จะแพ้อยู่เรื่องหนึ่งแพ้อึด เขาแพ้สงครามเวียดนามแพ้เพราะอะไรครับ ไม่ใช่ว่าเขาอาวุธห่วยกว่านะ แต่เวียดกงอึดกว่า ถูกไหม เขาแพ้ตาลิบันเขาแพ้เพราะอะไรครับก็น้องคิดดูไปยึดตาลิบันไปเตะเขาออกไม่กี่ปีอาตาลิบันกลับมาใหม่เอ้าแปลว่าอะไรงงไหม ทำไมทำไมถึงแพ้ตาลิบัน เพราะตาลิบันอึดกว่าไง
อืม ค่ะ พี่หมูคะแต่คือถึง
อ่ะแล้วน้อง น้องว่าอิหร่านอึดไหมอ่ะ
ประเด็นเรื่อง
น้องว่าอิหร่านอึดไหม
ค่ะ
อึดที่ นี่เขาโดน sanction มาสี่ห้าสิบปีเขายังอยู่เขาได้เลยไม่อึดได้ไงใครเรียกไม่อึดอ่ะ อ่ะเอาเอาคำถามน้องดีกว่า
อืม ค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้ รบกันเป็นสงครามใหญ่โตนะคะ แต่ว่าคือแค่มีข่าวว่าระดับอิสราเอลและอิหร่านนะจะอาจจะมีสงครามกัน มันก็เพียงพอที่จะทำให้ทองขึ้นนะคะ ทองล่าสุดเนี่ยขึ้นมา ห้าสิบ กว่าเหรียญ พี่หมูว่า
ใช่
มันจะช่วยดันทองให้ขึ้นรอบใหม่ได้หรือเปล่านะคะ แล้วจริงๆพี่หมูเนี่ยเป็นฝ่ายที่ bullish ทองอย่างมากอยู่แล้วนะคะ เอ่อ นี่จะเป็นช่วงจังหวะที่ทองจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่จากจุดชนวนเรื่องของสงครามหรือว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางหรือเปล่า
ผมคิดว่าทองเนี่ยมันถ้าพูดภาษาอย่างนี้ดีกว่า มันย่อลงไป เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ มันย่อลงไปต่ำสุดประมาณสักสามพันสองป่ะ
ค่ะ
คร่าวๆอันนี้ถูกไหมพี่จำไม่ผิดถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ถูกไหมรอบนี้รอบนี้มันย่อไปเท่าไหร่
สามพันสอง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ
อะไรคือร้อยเก้าสิบจ้ะทองทองทอง
สามพันสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ
เออ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบจากสามพันห้าโดยประมาณเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าน้องดูรอบที่มันขึ้นน่ะมันขึ้นมาจากรอบใหญ่ๆนะอ่ะพี่เอารอบใหญ่ๆนะ ประมาณสองพันเจ็ด สองพันแปดอะไรประมาณนั้น
เออ โลโลรอบนี้
ถ้าขึ้นมาสามพันห้า
พันเก้าอยู่
ก็ตีสักหกร้อยเหรียญหกร้อยเหรียญเนี่ยมันอย่างน้อยมันก็เอ้ยห้าหกหกเจ็ดร้อยเหรียญน่ะน้อยๆมันก็ต้องลงสองสามร้อยน้องเห็นน่ะ
ค่ะ
มันก็ลงจากสามพันห้าลงมาเหลือประมาณสามพันสอง สามพันหนึ่งร้อยกว่าก็ถูกแล้ว คราวนี้ถามว่ารอบต่อไปจะไปจะไปต่อไหมเอาง่ายๆพี่สรุปว่ามันควรจะมี new high แล้วกัน แล้วพี่ก็ยังมองว่าปีหน้าเราควรจะเห็น สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน สี่พัน อาจจะเห็นปลายปีหน้านะไม่ใช่ปีนี้นะอันนี้เร็วไป แต่ว่าผมยังเชื่ออย่างนั้น เดี๋ยวมันจะมีเหตุมาใส่ผลเอง เหตุผลก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ สหรัฐไม่ต้องการให้ตะวันออกกลางมันสงบอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือดอลลาร์มันถอยมันเสื่อมไปจนกระทั่งมันมันไม่สามารถจะกดทองคำได้อีกต่อไป สามคือพอดอลลาร์มันอ่อนทองคำก็ยิ่งขึ้น ความเสี่ยงเพิ่มดอลลาร์ก็ทองคำก็ขึ้น น้ำมันขึ้นทองคำก็ขึ้น อันนี้ถูกไหมครับ เรายังไม่พูดถึงเรื่อง de-dollarization ยังไม่พูดถึงการเอาทองเนี่ยมาเป็น มาเป็น backup เงินอีกนะ แล้วไม่พูดถึงธนาคารกลางซื้ออีกนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า catalyst เนี่ยมันมีเยอะแล้วโดยสรุปแล้วกันนะครับว่า ผมว่าทองมันจะขึ้น ไอ้ไอ้เรื่องสงครามเอ่ออิหร่านกับ อิสราเอลเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็น catalyst ตัวหนึ่งแล้วกัน ที่ทำให้ทองเนี่ยมัน spike แล้วมันก็จะมี new high จาก factor อื่นๆผสมเข้าไปด้วย นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าอิหร่านกับอิสราเอลจะกลายเป็นคู่ชกใหม่แต่เป็นคู่ชกที่ สมน้ำสมเนื้อกว่าฮามาสแล้วกันนะ แล้วก็อาจจะยาวนานกว่า ลากไปยาวนานกว่า นะเพราะว่า มันไม่เห็นใครจะชนะกันง่ายๆหรอก อิหร่านเองเขาก็เป็นสไตล์ defensive คือไม่ได้ออกอยู่ดีก็จะมาบุกอิสราเอลคงไม่ทำหรอกนะ นะยกเว้นอิสราเอลไปบุกเขาส่วนใหญ่ก็ต้องใช้จรวดยิงเข้าไปเนาะเขาหรือโดรนอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ส่งกองกำลังกำลังอะไรไปหรอกนะ อันนี้ถูกไหมนั่นโดยสรุปแล้วอะสงครามที่ผมพูดที่ผมเล่ามาตั้งยาวเนี่ยคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมมันจะต้องเป็นอิหร่านกับอิสราเอลรอบนี้ แล้วทำไมมันจะมีผลยังไง แล้วมันก็จะทำให้ทองขึ้น แล้วทำไมน้ำมันต้องขึ้นเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วด้วย อันนี้มันก็จะเป็นอีกอีกอีกแค่ factor หนึ่งที่ทำน้ำมันมันขึ้นไปอีก
ค่ะพี่หมู
แล้วมันก็ทำให้สหรัฐเนี่ย สมประโยชน์ ในยิงนกตัวเดียวนี้ได้ยิงนัดเดียวได้นกกี่ตัวน้องก็ไปคิดเอาทีอุ้ยหลายตัวนะเมื่อกี้ที่พี่พูดอะเยอะเยอะนะก็เลยมองว่ารอบนี้ทองต้องขึ้น แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะทะลุ สามพันสี่ร้อย กว่าได้นะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะรอบนี้นะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ